เครื่องบินไม่มี เฮ้ยโอ้ เจ๋ง
รถอะไรรถ
ขึ้นรถไฟเย
อ่า
้ ถึงจะไม่ได้ขึ้นเครื่องบินแล้วขึ้นรถไฟ แล้วไปไงอะ
เป็นคนขับปะเนี่ย
ไม่รู้สิ สงสัยจะเป็นคนขับ
นี่ไง
ใช่ไหม
ไหนข้างหน้าไม่มีเหรอ
ไปเปลี่ยนเป็นมือปืนดีกว่าไปเลยไปเลย
แล้วใครขับอยู่กับที่
ไม่รู้ ไม่ขับไปแล้วผมขับไม่เป็น
เดี๋ยวเก่งเบอร์ไหน
นี่ไงอยู่เบอร์3อยู่ป้อมปืนข้างบน
อ๋อเบอร์สองเป็นคนขับแต่ไม่ขับขับเบา
เฮ้ยโอ้โหมึงเจอ ไหนทางข้างหน้าอยู่ด้านไหนเนี่ย เฮ้ยมึงขับไปไหนอะ
ๆข้างหน้าไปทางโน้น
เฮ้ย
ขับผิดทางเหรอ
เฮ้ยมึงขับไปไหนเนี่ย มึงไม่ขับไปทางนู้นอ่ะไปไปตรงไปเร็วเร็ว
สุดชานชาลา
เย้ถึงจะไม่ได้ขับเครื่องบินเราก็ขับรถไฟแทนนะครับอยู่ในขบวนรถไฟแล้วเคยแต่โดนเขายิงจากรถไฟมาเลยมึง
ไหนมี ยิงเข้าไปตรงแดงๆดิยิงไปเลย
ไหนยิงไปกันยิงไปกัน ยิงส่งไปกัน
ยิงได้ไร้สาระมาก
ยิงข่มขวัญไว้ก่อนครับปูปู
เอ้าเดี๋ยวหมด
ปู ไม่มีหมดครับยิงไม่มีหมด
ยิงไปตรง
ยิงมันยิงมันนี่นี่ ไปได้ไงได้ไงมาเหรอมาเหรอนี่โอ้โห
ยิงนำหน้าดิโอ้ยโอ้ยรถระเบิดไหมเครื่องบิน
ไหนวะ
อ่ะอ่ะ
เอาคนขับยังไงเนี่ย ไหนวะ ไม่ไปต่อละ อ๋อมันยึดแทยึดอยู่โอเคต่อไป
อ๋อจอดยึด
จอดยึดเยี่ยมได้แล้วเฮ้ยใครยิงวะ
ยิงมัน
ไหนไหนใครมันยิงไหน
มันก็ยิงมั่วเหมือนกันเราก็ยิงสิเราก็ยิงสิ
ยิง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 นี่เข้าตัวเมืองแล้วมึงโดนตึกนะมึง เฮ้ยมาแล้วดีแล้ว เอาเพื่อนมาเพื่อน เฮ้ยเครื่องบิน เอาเพื่อนนี่วะ ยิงแหลกก่อนนะตอนนี้เฮ้ยยังไง หลบเหรอหลบ ยิง
ผลไหมได้ไหม
ยิง ยิงยิง
เพื่อนก็ยิงอยู่เหมือนกันนะข้างหลังอ่ะ
นี่ยิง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 
เก่งต่ำหน่อยดีเก่งเหมือนยิงเหินๆนะ
ไหนวะ ไหนวะไม่เห็นอะเฮ้ยเครื่องบิน อีโดนหาง
เพื่อนเปล่า
ไม่รู้สิถ้าเพื่อนจะขึ้นสีฟ้า อี ยิงยิง ยิงรัวแม่งเลยปุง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  เฮ้ยอ๋อร้อนเกินเครื่องร้อนโอ้โห
ไม่ได้แดงเลย
แย่เลย ยิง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  โอ้โหยิงเหินไปไหนเนี่ย เฮ้ยไหนเอ มีใครอยู่ไหม เฮ้อประสบการณ์ ยิงสนับสนุนโอ้โหเวลอัพเลยเป็นไงล่ะ
<laughs>
อ๋อเป็นไงครับกับการขึ้นรถไฟครั้งแรกของผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าจะขับเครื่องบิน
เย้ ส่วนยอดมาแล้วโดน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 ยิงยิง
เดี๋ยวระวัง
ยิงยิงยิงโอ้โหรู้สึกทุกคนจะมาขึ้นรถไฟกันหมดเลย โดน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 โอ้ยโดนระเบิด
ยิงยิงยิง
อยู่นั่นมันอยู่นั่น
เฮ้ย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 อยู่นี่ยิงมันโอ
เฮ้ยอยู่นี่โอ้ยยิง
้
เฮ้ยโดนแล้วมั้ยน่ะเฮ้ยทำไมเป็นมุมแบบเนี้ย
เออนั่นสิ
โอ้ยโอ้โห
เก่งตายอ่ะ
ยังไม่ตายอ๋อกด R มันจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ ยิงอัดเข้าไป
คือนี่กดมั่วเลยว่างั้น
ใช่แล้วไหนมันยิงมาจากไหน เฮ้ยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น
ดูฝั่งซ้ายมั่ง
ไหนวะ เฮ้ยได้ไง โอ้โหยิงติดอีก ยังไงโอเคยึดดีได้
จอดยึดได้แล้ว
ยึดได้แล้วยึดได้แล้ว อะไรมันกลับมาไหนวะ ไปเลยเพื่อน เบอร์ F ยิงถล่มไปก่อน อีก4 นาที เหมือนว่าโอ้โหนู่นกระสุนเหรอกระสุน ไหนไหนไหนโอ้โหยิงแหลกไปเลยโอ้นั่นไงเจอแล้ว
โดนบ้างไหมเนี่ยโดนบ้างไหมเนี่ยโดนบ้างไหมเนี่ย
ไม่ได้โดนเลยไม่ได้โดนเลย เอ้ยนู่นตัวแหลกจะหนีอะหนีไปไหนโอ้โหกระโดดลงหลุมเลยมึง เฮ้ยมันนั้นมันอะ เย
ไม่มีรถใกล้ๆมันเหรอยิงให้รถระเบิดได้ไหม
้ ไหนเนี่ยล่ะเฮ้ยนั่นไงนั่นไงอยู่นู่นยิงจะไปไหน
ยิงให้โดนยิงให้โดนยิงเด้อกระสุนเพื่อน
อี ไม่ให้กระสุนเราเลย ไม่เคยจะยิงใครได้เอ้ยโดนแล้ววะ
มา
เพื่อนเพื่อนมาเพื่อน ไงวะ นี่เย่
ตามสันเขา พรางตัวมองไม่เห็น
สุดยอดเลยรถไฟเย่โอ้โห เฮ้ยรถถังมันนั่นนั่นรถถังมัน ยิงมันยิงมันยิงมันโอ้โหบัง
ยิงไม่โดนโอ้ยติดอ่ะเออ
ยิงยิงยิงรัวเลยรัวปุ้ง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 เอาไปให้หมด
ร้อน
เฮ้ยร้อนกระสุนร้อน
ร้อน มีเพื่อนอัดเข้าไปอีก
ไหน
โอ้ต้นไม้โค่นเลย เพื่อนด้านซ้ายเมื่อกี้เพื่อนด้านซ้ายช่วยอัด
อ๋อ ไหนวะเฮ้ยอะไรอะแมปทำไมแมปมันขยายอะ เกิดอะไรขึ้น
เป็นกด R อะไรเปล่า
ไม่นะ ยึดยึดยึดเพื่อนยึดเร็ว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  โหดอะโหดเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงได้มีแมป
แมปซ้อนแมป
เออเฮ้ยใครวะ โอ้เพื่อน
แมปซ้อนแมปบังอ่ะ
เออแมปมาบังวะเออเฮ้ย
อ้าวแล้ว เราอยู่ในสงครามแล้วหมาก็เข้ามาในสงคราม
เนี่ยวะนะ เฮ้ยนั่นไง เฮ้ยทำไมแมปมันขึ้นล่ะ
เก่งกดอะไรเปล่า
ไม่ได้กดนะ เนี่ยถ้ากด R จะเป็นตัวนี้ ถ้ากด R จะเป็นแบบมุมมองข้างบนโอ้มันอยู่นั่นอยู่โอ้มันอยู่ต่ำปืน แม่งวิ่งเลียดรถไฟยิงมันไม่ได้ เฮ้ย F เราโดนยึดเอ้ยรถไฟไปไหน
เออ
จะไปเอา A ว่ะ เฮ้ยเออไงไง ยิงไว้ก่อนไม่รู้โดนอะไรยิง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  ยิงยิงยิง
เออนั่นไงเก่งย่อขยายจอเองได้
มันโดนอะไรวะ
ย่อขยายแมป
มันจะขยายมาทำไมเปลือง
บังด้วย
บังเฮ้ยอะไรกระเด็นอะไรบิน มีไหมจุด A ไม่มีอะไร ขึ้นมาทำไม ยิงยิงยิงโอ้โหโอ้โหเพื่อน รัวมั่งรัวมั่ง โอ้โหมันเลยเพลินเลย
สามแท่ง
ดีอะดีอะ โอ้โหรถไฟแม่งโหดจริง
มะเพื่อนไม่มีคนขับ
นะ
ไม่มีคนขี่
ไปเลยไปเลยดีแล้วยึดแล้วไปเลยไปจุดอื่นเลยไปจุด G
โอ้ต้นไม้ล้ม ล้มขมำ
โอ้จะจบเกมแล้ว
เราอยู่สีอะไรอ่ะ
แล้วอยู่สีน้ำเงินนี่ไง
โอ้โหแพ้สิอย่างนี้
ไม่เป็นไรเราเน้นประสบการณ์นะตอนนี้เราได้ประสบการณ์ในการขึ้นรถไฟแล้วยูฮู
เนี่ยเดี๋ยววงล้อของรถไฟจะเต็มแล้วเนี่ย
เต็มแล้วไอ้แมปนี่ขึ้นมาบังทำไมวะเนี่ย
เอามันหดไปเองป่ะ
อ๋อนี่เลงมันหดไปเอง
นู่นนู่นเครื่องบินอยู่ข้างบนข้างซ้าย
อ๋อมี go go เฮ้ยโอ้เป็นรถไฟอย่างนี้เลย ยิงไงยิงไง
นั่นไงนั่นไง
เฮ้ยโอ้โหนั่นไงโอ้โหป้อมปืนสูงอะ ยิงไปก่อนยิงคมขวัญท่านอู้โดนด้วยไล่พี่ไป4 3 2 1 0
ปึ๊บ
ได้ตัวหนึ่งก่อนจบเกม
จบกัน
โหสกอร์โหดมาก
สกอร์ห่างกัน 100
ทิ้งเหลือเกิน
มัวแต่มาเล่นอยู่
งา
โอเค
โอเคทันคลิปนี้น่าจะได้อีกสักคลิปหนึ่งเครื่องบินอีกหน่อย
ลุกแล้วนะ
จริงจริงโอ
น่ารักเลยสาวๆ
้ ดูสิสครอทีมของเรา โอ้ เดี๋ยวว่า เย่เวลอัพอ่ะ อยู่อันดับที่โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ อยู่อันดับ8เลยแม่พอขึ้นรถไฟสายมรณะนี่เอง โอเค คลิปนี้จบแค่นี้กันนะครับไว้เจอกัน